สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลี หลี วิญญาณ ความรักและความผูกพัน วันนี้ช่องหลีของเราได้ยอดผู้ subscribe เกิน หนึ่งหมื่น นิดๆแล้ว พี่หลีรู้สึกขอบคุณพี่น้องสมาชิกหลีทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยกัน sub และกดไลค์กดแชร์ไปให้ จนพี่หลีมีวันนี้ได้ วันนี้ขอเสนอตอน ลูกหมูสามแม่ครัว หมาป่าตัวหนึ่งมันโผล่ออกมาจากป่าและมุ่งหมายที่จะกินลูกหมูที่นอนอาบแดดอยู่ แต่เมื่อลูกหมูตัวนั้นเห็นเข้ามันจึงวิ่งหนีเข้าไปซ่อนในบ้านที่ทำจากฟางของมัน แต่ก็นั่นแหละบ้านฟางหมาป่าเป่าทีเดียวก็ปลิวหายไปหมดจนเจ้าลูกหมูวิ่งหนีลนลานไปอีก เจ้าลูกหมูวิ่งหนีเข้าไปในบ้านที่ทำจากไม้ของลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูทั้งสองตัววิ่งเข้าไปซ่อนหมาป่าในบ้านที่ทำจากไม้นั้นๆแน่ละบ้านที่ทำจากไม้ย่อมแข็งแรงกว่าบ้านที่ทำจากฟางแน่นอน แต่ก็นั่นแหละหมาป่ามันก็ฉลาดพอเพราะมันไม่ใช่หมาป่าธรรมดาธรรมดามันคือหมาป่าที่จีเนียสมากๆมันเอาไฟมาเผาบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สองตกกระจายกับความฉลาดของหมาป่ามันทั้งสองตัวจึงวิ่งหนีไปหาลูกหมูตัวที่สาม ซึ่งลูกหมูตัวที่สามนั้นมันสร้างบ้านที่ทำจากอิฐ โบกปูนเป็นอย่างดีมีความแข็งแรงทนทาน ลูกหมูทั้งสามตัวเข้าไปซ่อนในบ้านที่ทำจากอิฐของลูกหมูตัวที่สาม ลูกหมูทั้งสามตัวแอบมองหมาป่าผ่านทางช่องหน้าต่าง ในขณะที่เจ้าหมาป่าครุ่นคิดอยู่เพื่อที่จะหาทางเข้าไปในบ้านเพื่อจะกินลูกหมูทั้งสามตัวให้จงได้ ในที่สุดเจ้าหมาป่าก็เจอช่องโหว่ของบ้านอิฐที่แข็งแรงบ้านอิฐนั้นๆมันมีอิฐที่ยังไม่โบกปูนให้แห้งสนิทไว้หมาป่าจึงใช้มือดึงอิฐตรงนั้นดึงออกมาจากกำแพงหนึ่งชิ้น และนั่นส่งผลให้บ้านอิฐทั้งหลังพังครืนลงมา นั่นทำให้ลูกหมูทั้งสามตัวไม่มีทางเลือกนอกจากวิ่งหนีหมาป่าไปอีกเจ้าหมาป่าชูกรงเล็บไล่ล่าลูกหมูทั้งสามตัว ในขณะนั้นเองเหมือนบุญของลูกหมูทั้งสามตัวยังมี มันวิ่งเข้าไปในร้านแห่งหนึ่งซึ่งเจ้าของร้านกำลังเปิดร้านพอดี ด้วยความเมตตาของเจ้าของร้านเปิดประตูต้อนรับลูกหมูทั้งสามตัวทันทีเจ้าหมาป่าตกใจจนใจทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนงงๆอยู่หน้าร้านนั่นเอง ลูกหมูทั้งสามตัวมองหน้าซึ่งกันและกันพวกมันดีใจมากที่สามารถรอดพ้นจากความตายมาได้พวกมันทั้งสามคนรู้สึกขอบคุณเจ้าของร้านนี้มากๆแต่ทันใดนั่นเองลูกหมูทั้งสามตัวมองไปที่เจ้าของร้านซึ่งกำลังยืนกอดมีดอิโต้ติดเลือดอันใหญ่อยู่ใช่แล้วที่นี่ก็คือร้าน The Butcher ร้านขายเนื้อประจำเมืองนั่นเอง ผ่านไปเพียงไม่นาน เจ้าของร้านก็หันป้ายด้านที่เขียนว่า Open ออก เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ร้านได้เปิดแล้ว เจ้าหมาป่าที่รออยู่หน้าร้านนั้นมันดีใจมากๆ มันรีบเข้าไปในร้านอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้ามาถึงร้านแล้ว มันจึงรีบอุดหนุนเจ้าของร้าน The Butcher ทันที โดยเลือกเนื้อหมูซึ่งคือหนึ่งในลูกหมูสามตัวสามพี่น้องนั่นเอง พวกมันซื้อและนำกลับบ้านไป โดยไม่ต้องเสียแรงไล่ล่าหรือแล่เนื้อเองเลย เพราะเจ้าของร้าน The Butcher ได้จัดการให้เรียบร้อยแล้ว เนื้อพร้อมรับประทาน ยินดีต้อนรับสู่ร้าน The Butcher ร้านที่คุณสามารถหาซื้อเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิด โดยเฉพาะเนื้อหมู และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลง